ต้อนรับเข้าสู่รายการ Love TV อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในคนที่ แบกโรคนะแบกโรคนะฮะไม่ใช่แบกโลกนะฮะแบกโรคทั้งใบนะครับแบกโรคตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านเคยเป็นผู้ป่วยที่ป่วยหนักที่สุดจนบอกตัวเองว่าวันนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วนี่นะครับ ที่เห็นคนคนนี้นะครับ นั่งนอนอยู่แล้วก็ถือสมุดด้วยนะครับอยู่ในมือตัวที่คอนะครับจะมีร่องรอยของการเจาะคออยู่รู้ไหมครับว่าเป็นโรคอะไร นี่คือติดเชื้อที่ปอดอย่างรุนแรงนะครับจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่และ วันนี้ดื่มแล้วก็ทานสมุนไพรไปนะครับที่เขียนอยู่ในมือนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผมขยายมาให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับ เขียนอยู่ในมือนะครับของคุณยายนี่นะฮะของคุณป้าท่านนี้นี่นะครับ เขียนว่าอย่างนี้นะผมอ่านให้ฟังครับ ถ้าไม่มีสมุนไพรแต่เขียนภาษาของคุณป้านะ ถ้าไม่มีสมุนไพรแม่ต้องตาย ทำไมถึงเขียนอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น เราไปพบกับเขาได้เลยครับคุณยายสำอางเมืองนามอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มากับคุณลูกด้วยสวัสดีครับนะฮะทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอายุสูงเหมือนกันเนาะ70นะฮะอายุ70ใช่ไหมครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ จ้ะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โคกล่าม
จังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดถ้าอย่างนั้นก็ speak อังกฤษได้เลยนะครับ
จ้ะ
เว้าภาษาบ้านเราเลยนะแม่นะครับเว้าภาษาอีสานได้เลยเว้าได้บ่ เว้าได้นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างผมนี้ก็คือลูกสาวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเป็นลูกสาวที่ดูแลคุณแม่ตอนที่เจ็บป่วยนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมแล้วก็อยากให้ทางคุณลูกนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคปอดติดเชื้ออักเสบอย่างรุนแรงมันรุนแรงขนาดไหนครับ
ได้
รุนแรงถึงขั้นหายใจเองไม่ได้ค่ะ
หายใจเองไม่ได้เลย
ค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
นอนอยู่โรงพยาบาลก็ประมาณเดือนกว่า
ครับ
ค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าปอดยายดื้อยาไม่หายใจเองได้แล้วปอดดื้อยา
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอคุณผู้ชมครับปอดยายดื้อยา
ค่ะ
หายใจเองไม่ได้แล้วทำยังไงล่ะตอนนั้นใช้ทำอะไร
คือ ค่ะ ตอนนั้นก็ยังมีใส่เครื่องช่วยหายใจเจาะคอด้วยเสลด
ที่เจาะคอที่มองเห็นนี่นะใส่เครื่องช่วยหายใจตอนนั้นคือเจาะคอเพื่อ
เพื่อช่วยดูดเสลดออกค่ะ
อ๋อดูดเสลดออกไอ้ที่เป็นนี่นะเจาะคอนี่นะดูดเสลดออก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีท่อช่วยหายใจจะอมทางปาก
กับจะอมทางปากอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ตรงจมูกก็อาหาร
จมูกอีกทีหนึ่ง ให้อาหาร
ให้อาหารเหลว
ทุกรูนะฮะที่มีอยู่ในคุณป้าคุณแม่นี่คือโดนเสียบหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
นะครับไอ้ที่ไม่มีเขาก็เจาะให้
ค่ะ
หนักขนาดนั้นเลยเหรอเป็นอยู่กี่ปีกี่เดือนครับที่เป็น
ก็ เดือนประมาณเดือนกว่าค่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆ
ค่ะ
ตอนนั้นถามคุณแม่ครับมีความรู้สึกยังไง
เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยมี แต่หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
จ้ะ
หายใจไม่ออกเลย
จ้ะ
เหนื่อยมากๆตอนรักษาที่รักษาที่ไหนครับโรงพยาบาลที่ไหน
หายใจไม่ออกเหนื่อย รักษาโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด คิดว่าตอนนั้นตัวเองจะรอดไหม
บ่รอดนี่แต่จะตายลูกเดียว
บอ นึกว่าจะตายลูกเดียวไม่รอดแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่รอด
จ้ะ
ในความรู้สึก
หายใจ ไม่ออก
หนึ่งหายใจไม่ออก
แน่น หน้าอก
แน่นหน้าอก
จ้ะ
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเท่านี้ก็คือชีวิตนี้ฉันก็คงไม่รอดแล้วล่ะ
แต่ที่นี้ ไม่รอดไม่เหลือ
มาบวกกับอายุ
อายุก็หลายแล้ว
เยอะด้วย อายุหลายแล้วอายุ
สั่งลูกหลานแล้วบอกว่า
ตอนนั้น ซ้ำลูกหลานไว้อย่างไรไง
ยายบ่ยังบ่รอดดอกเอาแม่ไปตายบ้านนอกเฮาว่าจังซี่
โอ้โหฟังนะคุณผู้ชมครับ บอกว่าสั่งลูกสั่งหลานแล้วตอนที่ป่วยหนักๆนี้นะบอกว่ายายไม่รอดแล้วล่ะเอายายไปตายที่บ้านซะ แล้วลูกว่ายังไง ลูกคนนี้ด้วยไหม
บอกว่า อดเอาอดเอาทนเอา
ลูกบอกว่าให้อดเอาทนเอา
บอกแม่ไม่ตาย
อดเอาทนเอา
ยังไงแม่ก็ไม่ตาย
แม่ไม่
ยังไงแม่ก็ไม่ตายให้อดเอาทนเอานะแม่แล้วแม่อดไหมทนไหมตอนนั้น
อดทนอยู่
อดทั้งอดทั้งทน อดทนอยู่ อดทั้งอดทั้งทนแต่สั่งลูกแล้วว่า ไม่อยากจะอยู่แล้วอยากเอาแม่ไปตายที่บ้านซะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากๆแล้วคนที่บ้านพูดยังไงตอนนั้น
ว่ายายอ่างบ่รอดดอกถ้ายายอ่างรอดนี่บ้านของเฮานี่บ่มีที่อยู่มันจะอัง เขาว่าแบบนี้
โอ้โหฟังนะคุณผู้ชมครับ ยายสำอางนี่ไม่รอดหรอกถ้ายายสำอางรอด บ้านเรานี่คงไม่มีที่อยู่หรอกเพราะมันหนามันจะแน่นเกินไป
บ้านเฮา ไม่มีที่อยู่คนจะไม่ตาย
คนจะไม่ตาย
คนจะบ่ตาย
คนที่แถวแถวบ้านเนี่ยมองแล้วว่ายายสำอางนี่คือเป็นโรคหนักมากๆนะฮะหนักมากๆแล้วคุณลูกล่ะครับตอนนั้นที่คุณแม่ป่วย
นะ
ค่ะ
หนักๆขนาดนั้นเนี่ยคิดเหมือนกับชาวบ้านเขาไหม
ก็ไม่คิดนะเพราะว่าแม่จะรู้สึกตัวตลอดหนูก็เลย
ไม่คิด แม่รู้สึกตัวตลอด
ค่ะหนูถามคุณหมอบอกว่าหนูจะให้ทานสมุนไพร คุณหมอบอกไม่ได้
ไม่ได้เลย
แล้ววันสุดท้ายที่ให้แม่ได้ดื่มสมุนไพรหนูก็บอกว่าแม่ไม่ไหวนะ
สมุนไพรก็คือ
ขอ หัวรักษีค่ะ
หัวลักเสียมเรานี่แหละนะครับ
แล้วก็หนูก็เลยถามบอกว่ากินแบนได้ไหมคือแม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ
บอกจนวันนั้นหมอบอกว่าให้สั่งเสียลูกซะนะบอกแม่ก็ทำอย่างนี้นะบอกให้โทรหาลูกสาวให้หน่อยจะสั่งเสียก็บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้หนูยังไงหนูต้องหาทางให้แม่ได้ดื่มสมุนไพรคือว่าก็เลยลักใส่แบนบอกกินแบนได้ไหมได้
ครับ เอาเดี๋ยวก่อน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 ด้วยความปรารถนาดีของคุณลูกกตัญญูนี่นะฮะต้องบอกว่าลูกกตัญญู อยากจะให้คุณแม่ ไปทานไปดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียมเรา ไปถามคุณหมอคุณหมอบอก ไม่ได้หรอกดื่มไม่ได้ทานไม่ได้ ต้องหาวิธี ต้องไปแล้วถามหมออีกทีว่าดื่มแบนได้ไหม
ค่ะ
ก็เลยไปแอบใส่ในแบนเหรอ
ค่ะหนูจะจิบแบนออกนิดนึง
จิบแบนออกนิดนึงแล้วก็เอาตรงนี้
เพราะว่ามันเต็ม
ผสมใส่
ค่ะ
แล้วก็ให้
จ้ะ
แม่ทานแม่ดื่ม
ค่ะ
ตอนนั้นรู้ไหม
รู้จ้ะ
ไม่คุณแม่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้รู้ว่าเขาเอาแอบให้ไหม
แรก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 ๆไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ทานไป นะครับไอ้ทานนี่คือทานทางจมูกหรือเปล่า
ค่ะ
พอดีลูกเขาเลย
เขาก็แอบอะไรให้ก็เอาทั้งนั้นแหละใช่ไหม
จ้ะ พอดีลูกเขาบอกว่า ใครแน่บ่ หลักเอายาสมุนไพรใส่ เขาบอกว่ากิน
ดีขึ้นบ้างไหมลูกมาถามนะคุณผู้ชมครับดีขึ้นบ้างไหมลูกแอบเอาสมุนไพรใส่แม่บอกว่า
กิน ว่าได้2-3 วันก็เลยค่อยหันใจลงขึ้น
2-3 วันเท่านั้นเองหายใจเริ่มโล่งขึ้นหายใจเริ่มดีขึ้นไม่ติดขัดแล้ว
หันใจ หันใจสะดวกขึ้น
นี่คือรู้จักอาการตัวเองเลย นะครับ
ลูก ทีนี้ก็กินไปเรื่อยๆมีแห้งมีหยังขึ้นก็
ครับ
คิดอยากกินข้าว
อ้าวมีแรงมีอะไรขึ้นคิดอยากกินข้าวแล้วได้กินข้าวไหม
ไม่
ไม่ได้กินอีกเพราะเขาแย่
ได้ เขาจะ
สายยางอยู่
เอา อะไรอะ
เอาหยอดใส่จมูกนี่แหละนะให้ทาง
ใส่สายยาง
ใส่สายยางให้กินหยอดทางนี้แม่มันไม่ได้เคี้ยวเราก็อยากจะเคี้ยว แล้วกี่วันครับที่ออกจากโรงพยาบาล
โอ้ได้ เดือนกว่าเนี่ยเดือนครึ่ง
ไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยใช่ไหม
เดือนครึ่งเลย
ค่ะ
เดือนครึ่ง
แต่ถ้าทานช่วงทานยาสมุนไพรก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี่เม็ดเลือดเห็นเลยตามฝ่ามือ
ช่วง รู้สึกโต
ทานสมุนไพรเหล่านี้อาทิตย์เดียว
ค่ะ
เลือดเนี่ยนะคุณแม่นะ
รู้สึกโตเลย
ค่ะ
โอ้นี่ก็เลือดนะฮะ คนสูงวัยเนี่ยเลือดไม่น่าจะนะไม่น่าจะมีนะครับน่าจะแห้งไปแล้วแต่ตรงนี้นะครับเลือดยังมีโอ้ยังอยู่อีกนานนะแม่นะเนี่ยยังอยู่อีกนาน
ตอนนั้นมือซีดหมดแล้ว
มาสาธุ
นะครับ ยังอยู่อีกนานแม่ยังอยู่อีกนานนะครับเลือดที่มือของคุณแม่ฝ่ามือคุณแม่เริ่มมี
บอกนะ
ค่ะ
เลือดขึ้นมาแล้ว
เริ่มมีเลือด
มีความหวังแล้ว
ค่ะ
แล้วจากนั้นกี่วันครับถึงได้ออกจากโรงพยาบาล
เริ่มเข้าอาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สอง
แม่หายใจเองได้จากที่ว่าหายใจเองไม่ได้เลยนะ
หายใจเองได้ ครับ
ไปอยู่แต่ในเครื่อง
เขาถอดเอะอะไรเขาถอด
ก็
คือ
ICU น่ะ
จ้ะถอดสายค่ะ
อาทิตย์ที่สอง ถอดสายยางแล้ว
ค่ะหายใจเองได้ฝึกหายใจ
หายใจเองได้
ก็เท่ากับว่ารวมแล้ว2 อาทิตย์แม่ได้ออกจากโรงพยาบาล
ครับ โอ
หลังจากที่ทานแล้วค่ะ
้ ทานตัวนี้เข้าไปคู่กับยาโรงพยาบาลนั่นแหละแล้วก็แอบไปใส่ใน
ค่ะ
แบนด้วย
ค่ะ
3 อาทิตย์
สอง
2 อาทิตย์เท่านั้นเอง
ค่ะ
คุณหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลหายใจเองได้
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้พี่บ้านพี่น้องเพื่อนฝูงแถวบ้านนี่ก็ เขาผิดหวังสิแม่
ออกจากโรงพยาบาลไปอ้าว ผู้ใดก็ว่ามึงตายหมดสู่คน มึงบ่ตายติ
โอ้
โอ้ย
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะฮะออกจากโรงพยาบาลไปใครๆก็บอกว่ามึงตายหมดมึงเขาก็บอกทุกคนว่ามึงตายแล้วมึงไม่ตายเหรอนี่คือเพื่อนพูดใช่ไหม โอ้มีอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะฮะเอาละนะครับวันนี้ครับเห็นบอกว่ามีทั้งซีดด้วยเหรอ
อืม โอ้ อย่ามาซ้ำเติมกูคักหลายเลยว่าสิ
โอ้โหอย่ามาซ้ำเติมมากนักนะครับเพื่อนบ้านพูดอย่างนั้นนะครับมีซีดด้วยซีดที่ไหนครับ ซีดที่คออ๋อมีร่องรอยอยู่นะครับมีร่องรอยของการผ่าตัดนะฮะ โอ้โทษนะคุณแม่ตรงคอนี่คือรอยอะไรอะ
นี่แหละ
รอยไอ้นี่เหรอรอยเจาะนี่ใช่ไหมโอ้รอยเจาะนี่นะ โอ้ยังมีร่องรอยอยู่นะครับนี่คือเรื่องจริงของจริงนะฮะมีร่องรอยอยู่นะครับที่คอนี้นะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะนะมีที่คอนี้ตอนนี้นะครับเห็นบอกว่ามีทั้งริดสีดวงทวารด้วย
นี่ จ้ะ หายแล้ว
ริดสีดวงทวารเป็นมานานไหมกี่ปี
นาน3 ปี 4 ปีแล้ว
3 ปี 4 ปีหนักไหมแม่
ถ้ากินยาไอ้นี่ลงหนัก
หนัก โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
หนักเวลาเราจะนะ จะบานออก
มันจะบานออกขับถ่ายนี่คือมีเลือดออกไหม
ขับถ่ายมีเลือดออก
มีเลือดออกเอาหลักนะครับตอนนี้คือริดสีดวงนี้
หาย
แม่พูดเองนะ
ไม่มีนะ
คือกลับไปปกติแล้วใช่ไหม
อืม
ร่างกาย การระบบขับถ่ายปกติเลยไอ้ที่มันทะลักออกมานี่กลับปกติแล้ว
อืม ปกติแล้วเสร็จ
แม่พูดเองนะผมแต่ผมไม่ขอดูนะ
ไม่มีอะไร อืม
ส่วนซีดกับคอดีผมดูได้นะครับเอาละนะฮะนี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของโรคปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับจนชาวบ้านบอกว่าไม่เหลือแล้วแล้วก็จองวันที่จะไปเล่นไฮโลแล้วนะครับวันนี้กลับมามีชีวิตใหม่มานั่งคุยกับเราที่นี่นะครับคุณแม่สำอางเมืองนามนะฮะและก็ลูกสาววันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เรามาเล่าสู่พวกเราฟังนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับถามอีกนิดนึงร่างกายแข็งแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คุณแม่
100%
100% เอาละนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเหมือนกับคุณยายสำอางนี้นะฮะวันนี้ครับคุณคงจะได้สาระอย่างน้อยก็คือ ได้แล้วล่ะว่าเราจะดูแลชีวิตเราดูแลร่างกายเราอย่างไรแต่อย่าไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะฮะตรงนี้คือสิ่งที่เรานำมาฝากคือประสบการณ์ตรงๆของผู้ที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั่วลักเซียมตัวเขาดื่มตัวเขาเองเขารู้ว่ามันดีขึ้นแต่สำหรับท่านยังไม่ดื่มก็อาจจะยังไม่กล้าที่ตัดสินใจก็อย่าเพิ่งที่จะฟันธงว่าดีไม่ดีต้องลองนะครับแล้วจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีวันนี้ครับรายการ Love TV ทีวีที่มีแต่ความรักความปรารถนาดีให้คุณถึงบ้านเลยนะครับหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมีอะไรดีๆมาพบคุณผู้ชมแล้วค่อยติดตามกันวันนี้เวลาหมดลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ